ขอโทษนะคะ แค่เข้าชิงนะคะ ก็สองคนแล้วค่ะ อ้าว วันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เทคไปเลยสองคน
นะคะ
อะไร
กล่าวอะไรเลยคะ
กล่าวอะไรล่ะครับ
เอ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรแพงๆดีนะ
แต่อยู่ในงบสามร้อยนะครับ
สามร้อย
สามร้อยบาทครับ
เอาไงหน้าปากซอยไหมล่ะ
หน้าปากซอยยังไม่พอเลยครับ
<laughs>
เอาละมาถึงตรงนี้ฮะคุณอาจจะไม่ทราบว่าเรามีการท้าทายกันไว้ว่าเอ๊ะหลังๆเนี่ยโพเดียมหลังขายออกบ่อยเหลือเกินรอบนี้โพเดียมหน้าสู้ตายปรากฏว่าดับมืดสนิทเลยทีเดียว
โอ้ย
เอาละอย่างนั้นก็ตามแต่เรามาทำความรู้จักหนุ่มโสดทั้งสองคน